เอาละครับนะฮะ เรื่องราวที่โปรยเอาไว้รอบนี้นำท่านผู้ชมไปที่จังหวัดระนองนะครับซึ่งการท่องเที่ยวเขายืนยันนะครับว่าลบภาพนะครับฝน8แดด4ไปได้เลยทีเดียวตอนนี้ระนองมีจุดเด่นเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับเพราะระนองนั้นเที่ยวได้ทั้งปีมีของดีทุกฤดูนะครับโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนองได้มีการจัดงานระนอง Road Show ในระหว่างวันที่6ถึง10กันยายน 2566 ครับณลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันพุธที่ 6 เดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 นะครับนี่ครับ นะครับได้รับเกียรติจากนายราชันมีน้อยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธีโดยมีนางสาวอนุชิดาอ้วนสกุลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนองพร้อมด้วยภาครัฐภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดระนองรวมทั้งท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาจังหวัดสตูลและจังหวัดปัตตานีเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งทีเดียวนะครับ โดยภายในงานนั้นมี2กิจกรรมหลักด้วยกันก็คือ 1. การจับคู่เจรจาธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและ 2. การออกบูธจำหน่ายสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชน การบริการด้านการท่องเที่ยวสำหรับสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดระนองมีความโดดเด่นด้านอาหารทะเลแปรรูปอาทิกะปิรสดี ปลาทะเลแห้งปลาเค็มฝังทรายไร้แดดเป็นต้นโอ้โหเท่มากเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งมีการจำหน่ายผ้าบาติกพิมพ์ลายผ้าปาเต๊ะปักลูกปัดนะครับ และตลอดจนธุรกิจบริการท่องเที่ยวแพ็กเกจทัวร์ โรงแรมที่พักบริการน้ำแร่ถึงมีชื่อเสียงนะครับของจังหวัดระนองอีกมากมายอีกด้วยครับ นอกจากนี้ภายในงานก็ยังจัดให้มีกิจกรรมพิเศษนะครับนะท่านใดที่พลาดนี้จัดหลายวันไปกันได้นะครับเช่นนาทีทอง จับสลาก ลุ้นรางวัลทุกวันแล้วก็ในวันเสาร์ที่ 9 กันยายนนี้ก็จะพบกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินเต๋าภูสินวันที่ 10 กันยายนพบกับพรูธันวานะครับ นายราชันมีน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็ได้เปิดเผยครับว่าการจัดกิจกรรมถือว่าเป็นการส่งเสริมศักยภาพในด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดระนองที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกันนะครับกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจเกิดการกระจายรายได้ให้กับประชาชนประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและยั่งยืนให้กับพื้นที่ต่อไป ซึ่งจังหวัดระนองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่เป็นที่นิยมและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติและเห็นได้ชัดเลยก็คือกลับมาเที่ยวซ้ำนะครับ ซึ่งการจัดกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวด้านการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝน เนื่องจากระนองนั้นมีความสมบูรณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติด้านสิ่งแวดล้อม ที่มีความโดดเด่นนะครับการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นทั้งทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม วิถีชีวิต เสน่ห์ชุมชน และความอุดมสมบูรณ์ด้านอาหาร อีกทั้งจังหวัดระนองยังได้รับการคัดเลือกจากททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเป็นหนึ่งใน 25 แหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapters อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าบทใหม่ของสิ่งที่ ต้องสัมผัสนะฮะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับอีกด้วยนะครับดังนั้นจึงสามารถเที่ยวระนองได้ตลอดทั้งปีแม้ว่าจะมีการนะครับให้คำนิยามว่าเมืองฝน8แดด4ก็ตามนะครับ ด้านนางสาวอนุชิดาอ้วนสกุลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนองก็ได้เปิดเผยว่าสำหรับงานระนอง Road Show ภายใต้โครงการส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวต่อเนื่องตลอดปีจังหวัดระนองกิจกรรมประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวระนอง Road Show จำนวน1ครั้งประจำปี 2516 ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนองก็ได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวช่วงฤดูฝนที่น่าสนใจนะครับเน้น การชมพลับพลึงธารนะครับซึ่งเป็นพืชน้ำเฉพาะถิ่นที่พบในประเทศไทยแห่งเดียวในโลก ที่จังหวัดระนองตอนล่างและพังงาตอนบนเท่านั้นนะครับโดยที่วิสาหกิจชุมชนกาแฟผงสำเร็จรูปตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญได้มีการจัดโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านในไร่ จิบกาแฟแลพลับพลึงธารราคาคนละ150 บาทเท่านั้นถูกมากเลยนะครับนี่ผลิตภัณฑ์ก็เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับซึ่งท่านผู้ชมครับพลับพลึงธารนะครับจะออกดอกโชว์ความงามตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นทีเดียวนะครับก็นับได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากทีเดียวสำหรับในส่วนของระนองบ้านเรานะครับก็ภาคใต้บ้านเรานะครับก็จะเป็นอะไรที่ควรจะส่งเสริมซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับมีเอกลักษณ์สวยงามมากๆเลยนะครับพลับพลึงธารนะฮะก็น่าจะส่งกลิ่นหอมมากๆเลยทีเดียวนะฮะและนี่ก็มีแกงไตปลาแห้งด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์จากระนองโอ้โหสุดยอดมากมากันพรึบสะพรั่งเลยทีเดียวนะครับติดตามกันได้นะครับตั้งแต่นะครับวันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 กันยายน 2566 ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้เลยนะครับนี่มีปลาด้วยนะฮะโอ้โห buy one get two ไอ้ยะนะครับอะไรจะปานนี้กันเลยทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะไปชั้นหนึ่งได้นี่มีกะปิเฮียจ้อนนะฮะ นะต้องลองชิมแล้วก็ลองนำมาปรุงอาหารดูนะครับมีของเจรุ่งโอ้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะฮะก็ตรวจดูกันนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็นี่กะปิอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับโอ้โหกะปิทางฝั่งโน้นนี่ถือว่าสุดยอดมากด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนี่กะปิระนองเฮียจ้อนนะฮะโอ้แล้วก็อันนี้เรียกได้ว่านะฮะเป็นของโปรดของอาจารย์พิพัฒน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับกุ้งแห้งนะครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญนะต้องบอกตรงๆเลยว่ายำกุ้งแห้งนำมายำนะฮะใส่ในส่วนของหอมหั่นฝอยๆนะฮะแล้วก็ใส่โน่นนี่นั่นเข้าไปโอ้โหเรียกได้ว่าขิงข่าลงไปด้วยอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะครับนะฮะ ต้องกลืนน้ำลายกินกับข้าวต้มนะฮะเรียกได้ว่าสดคล่องคอเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีทั้ง รสเปรี้ยวหวานมันนะฮะสุดยอดเลยทีเดียวนะครับสำหรับนะฮะเนี่ยนะฮะนี่อะไรเอ่ยกะปินะฮะเห็นไหมครับนะมีเป็นขวดด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะก็สามารถที่จะนะติดตามกันได้เลยทีเดียวนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีเสียงสัมภาษณ์นะครับท่านราชันมีน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็นางสาวอนุชิดาอ้วนสกุลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนองแหมอาจารย์พิพัฒน์ดูผลิตภัณฑ์เพลินเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับไปติดตามรับชมเสียงสัมภาษณ์ที่ทีมข่าวมาฝากท่านผู้ชมครับ
ระนองที่เรามา Road Show ครั้งนี้ที่จังหวัดสงขลานะครับ เรามาเหมือนเปิดตัวด้านการท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนนะครับ ที่ระนองมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงด้านอาหารด้วยนะครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวทาง ที่จังหวัดระนองได้รับรางวัล New Chapter ใน1ใน 25 ของ ทุกจังหวัดนะครับ ที่ได้คัดเลือกมาโดยททท.นะครับ และความอุดมสมบูรณ์ทางด้านน้ำแร่นะครับ มีแหล่งน้ำแร่มากหลายที่ 12 ที่ 12 แห่งนะครับ รวมถึงมีการ เอาน้ำแร่มาฟื้นฟูร่างกายนะครับ ว่ามีการพัฒนาสุขภาพหรือฟื้นฟูร่างกายในด้านไหน เดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับ เรามีเครื่องการวิ่งออกกำลังกายที่ ผสมน้ำแร่ทำให้การวิ่งโดยน้ำแร่ทำให้การฟื้นฟูร่างกายเราดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับ ต้องขอเชิญชวนพี่น้องจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เชิญชวนให้มา เที่ยวตามธรรมชาติกินอาหาร สด ใหม่นะครับ จากร้านและกินอาหารประจำที่เราเชิดชูกันขึ้นมาของซิมบี้มานะครับ รวมถึง จังหวัด ระนองที่เรารอเหมือนเพลงที่จังหวัดระนองยังรอนะครับ ก็มีมนต์ขลังสนามหญ้าภูเขาหญ้านะครับ ที่เป็น ความฝันของจังหวัดระนองนะครับและมุกอันดามันที่สวยงาม มุกอันดามันเป็นโอท็อปที่เราภาคภูมิใจมากเลย
แล้วก็ในส่วนของระนองค่ะ อย่างที่บอกว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ แล้วก็เรามีเรียกว่าการท่องเที่ยวอะค่ะ เป็นฝนแดดแปดสีนะคะ แต่การฤดูฝนนะคะไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะในการท่องเที่ยวค่ะ สามารถเที่ยวได้นะคะ เพราะว่าโดยรอบๆของจังหวัดระนองอะค่ะก็ธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีน้ำพุร้อนที่ว่ามีคุณภาพที่ดีนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ เป็นแม่เหล็กด้วยเพราะว่าน้ำพุร้อนที่สำคัญจะอยู่ที่ศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ สามารถท่องเที่ยวหรือมาแช่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวยังจุดท่องเที่ยวที่สำคัญจุดอื่นนะคะ ซึ่งอย่างที่ ท่านรองค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวไปเมื่อกี้ค่ะว่าตอนนี้ในส่วนของเราได้รับรางวัลทั้ง New Chapter นะคะในส่วนของทั้งเกาะกำแล้วก็เรายังมีเรียกว่าธรรมชาติคือธรรมชาติอีกมากมายนะคะเขาวาชีก็เป็นหนึ่งนะคะในเหมือน unseen นะคะที่ต้องไปนะคะแล้วก็เรายังมีเรื่องของ ประเพณีนะคะที่สำคัญกิจกรรมที่สำคัญทั้งปีอีกอะค่ะเรียกว่านักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาก็สามารถเข้ามาเรียกว่า เดินทางนะคะแล้วก็มาช็อปชิมแชะนะคะ ที่จังหวัดระนองได้นะคะอย่างวันนี้ค่ะเราไม่ได้มาเฉพาะภาคเอกชนแล้วก็มีท่องเที่ยวชุมชนเข้ามาด้วยนะคะอย่างพระพึงทานโลกค่ะเรามีหนึ่งเดียวในโลกเป็นราชินีแห่งสายน้ำค่ะอยู่ที่อำเภอกะเปอร์กับสุขสำราญนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเรียกว่าช่วงฤดูหนาวยิ่งช่วงเนี่ยค่ะธันวาเนี่ยค่ะก็จะออกเยอะมากเลยนะคะเรียกว่าเราเรียกว่าเราพูดได้เลยว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะคะซึ่งตรงนี้ในส่วนพื้นที่นะคะภาครัฐเอกชนก็ทำเรื่องของการส่งเสริมตรงนี้ด้วยนะคะเพราะเรามีของดีอยู่อะค่ะนะคะแต่หลายๆท่านนักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่ทราบนะแต่ตอนนี้จากการที่เราไปทำงานในพื้นที่กับชุมชนค่ะเริ่มเรียกว่ามีการรวมกำลังกันในส่วนของการทำรูททำกิจกรรมเรียกว่าปรับปรุงนะคะในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญความสะดวกนะคะหรือป้ายบอกทางค่ะเพราะว่าคือเรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเรียกว่าสนใจแต่บางทีบางเรื่องของการรองรับสิ่งอำนวยความสะดวกหรือความปลอดภัยนะคะที่ทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขานอกจากเขาอยากมาแล้วนะคะการเดินทางตั้งแต่ต้นจนจบเขารู้สึกมีความประทับใจนะคะแล้วก็รู้สึกปลอดภัยนะคะแล้วก็ในส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญคือการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะการริเริ่มต่างๆไม่ใช่โดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาทำดำเนินการหน่วยเดียวนะคะจะร่วมกันหลายหน่วยงานนะคะนี่ก็เลยมิติใหม่ของการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวนะคะและการเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะตอนนี้ซึ่งเรามีอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยและเป็นการส่งเสริมการเที่ยวร่วมกันนะคะตรงนี้จะมีกิจกรรม sport tourism นะคะอีกด้วยนะคะในระยะต่อไปนะคะ
เอาละครับ เป็นไฮไลท์ของ Thursday Special เลยทีเดียวนะครับ จังหวัดระนองถ้าว่าไปแล้วก็ไม่ไกลนะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะฮะ จากภาพข่าวเนี่ยอาจารย์แพทย์กลับติดใจในส่วนของภูเขาหญ้า at ระนองนะแหมอยากจะไปเที่ยวจังเลยเพราะว่าอากาศน่าจะดีมากๆทีเดียวนะครับ ไม่รู้มีเส้นทางในการที่จะปีนขึ้นไปหรือเปล่านะครับ หรือว่าขับรถไปหรือเปล่านี่สนใจนะครับ เพราะว่านะฮะชอบมากๆเลยถ้ามองจากข้างบนมาแล้ว กลิ้งตัวลงมาด้วยยิ่งดีใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับที่เราตอนทำกันตอนเด็กๆนะฮะเห็นต้อง นะครับถ่ายภาพนะครับเรียกได้ว่าเก็บนะฮะข้อมูลเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อว่านะ <laughs> เอารถที่จากป้ายแดงเปลี่ยนเป็นป้ายขาวเลยเนี่ยขับรถนะฮะไปเรื่อยๆนะครับแวะตรงนู้นตรงนี้บ้างก็ไม่ไกลนะครับอาจารย์แพทย์ก็ไปหลายครั้งแล้วทีเดียวแล้วก็ไม่ลืมในการที่จะนะครับอาบน้ำอุ่นสบายๆนะครับจนตัวแดงเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมก็เป็นอะไรที่นะครับเป็นสีสันเลยนะบางทีเราคุยกันไปคุยมาเนี่ยมักจะนึกถึงในส่วนของกระบี่ภูเก็ตนะครับพังงาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นลืมจังหวัดระนองไปเลยนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับในการที่จะไปเที่ยวที่จังหวัดระนองกันบ้างครับ